กราบสวัสดีครับ FC ทุกๆคนและคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมก็เดี๋ยววันนี้นะเซลล์ต้นนะครับมีส่งมอบรถ1คันนะฮะต้องบอกว่าคันนี้เป็นคันที่หล่อมากๆนะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมพาไปดูว่าวันนี้เป็นรุ่นอะไรนะฮะ เตรียมรถอยู่ข้างหน้าเรียบร้อยแล้วนะฮะ ครับเดี๋ยวลูกค้าถ่ายรูปด้านหน้านะครับผม
ครับ
นะครับ
วันนี้ลูกค้ามาจากที่ไหนกันครับ
ลูกค้ามาจากห้วยแถลงอันนี้รอมากี่เดือนครับ
ประมาณ 4-5 เดือน
4 เดือน <laughs> ถูกใจไหมครับถูกใจนะครับทรงสวยเนาะเนี่ย
ใหญ่มากครับพี่ สวย
ผมว่าทรงเนี้ยคือแบบว่าทำกี่คันนะถ้าเกิดหน้า2หลัง3แล้วโหลดประมาณนี้ผมว่ายังไงสวย
ครับ
ใช่ครับเดี๋ยวถ่ายรูปด้านหน้านะครับผม เดี๋ยวลูกค้ายืนตรงนี้ครับ กุ๊กไก่พี่ขอของถ่ายรูปเพิ่มหน่อย ใช่ใช่ ตรงนี้นะครับ นี่วันนี้เราก็เตรียมส่งมอบรถ เดี๋ยวลูกค้ายืนตรงนี้นะครับผม เดี๋ยวถ่าย2คนก่อนเนาะ โอเคครับ โอเคครับผม เอาแมสลงไหมฮะ เนาะ โอเคครับมองกล้องนะครับยิ้มนะครับผม1 2 3ครับ กดไลค์ครับ ครับผม1 2 3ครับ แม่รวมถ่ายกันด้วยเลยไหมฮะ ได้ครับเดี๋ยวแม่เข้ากล้องได้เลยครับ กุ๊กไก่ขยายดอกไม้ให้มีที่ยืนเพิ่ม ให้มีที่ยืนเพิ่มโอเค นี่ครับบรรยากาศในวันส่งมอบรถวันนี้นะครับผมก็จะเห็นแต่รอยยิ้มกันหลังจากที่ลูกค้ารอมาระยะหนึ่งต้องบอกว่าถูกใจอย่างแน่นอนสำหรับ X Series คันนี้นะฮะ <laughs> ถอดแมสได้เลยครับผมเพราะคนที่ใส่ติดอยู่แล้วครับ
เพิ่นน้อยอย่าเอาหมวกบังหน้าจ้ะ
มา โอเคครับยิ้มนะครับ1 2 3ครับ กดไลค์ครับ1 2 3ครับ โอเคครับผม เบาๆ มาครับ ลูกค้าได้เรื่องตอน 10:09 น.เนาะ เดี๋ยวผม ได้ครับ มา ได้ครับ มาครับ โอเคนะครับ โอเคครับยิ้มนะครับ1 2 3ครับ ยกนิ้วโป้งครับอีกรูปหนึ่งครับ1 2 3ครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมอธิบายการใช้งานในรถนะครับผม เดี๋ยวลูกค้าขึ้นไปนั่งได้เลยครับ ก็เดี๋ยว การใช้งานเนาะตัวนี้ก็จะเป็น ผมขอบิดขึ้นนิดนึงกระจกไฟฟ้าทั้ง4บานนะครับมีตัวล็อกปลดล็อกประตูนะครับตัวนี้เป็นล็อกการทำงานกระจกไฟฟ้าถ้าเรากดล็อกปุ๊บกระจกบานอื่นจะเอาขึ้นลงไม่ได้ได้เฉพาะฝั่งคนขับอย่างเดียว ตัวนี้เป็นตัวปรับกระจกมองข้างไฟฟ้าเนาะเวลาจะปรับสมมติลูกค้าจะปรับบานขวาบิดมาทางขวาก่อนแล้วใช้โยกซ้ายโยกขวาขึ้นลงเอา นะครับ ไฟหน้านะครับปกติจะอยู่ที่เลข0บรรทุกของหนักหน้าเชิดขึ้นกิ่งไม้ไฟขึ้นกิ่งไม้ก็ หักหาเหไฟลงได้นะครับอีก3รูปแบบ นะครับไฟเปิดไฟหน้าจะอยู่ที่ตำแหน่งตัวนี้นะครับไฟหรี่ไฟต่ำผลักออกไฟสูงเปิดปิดไฟตัดหมอก นะครับ ส่วนด้านซ้ายตัวนี้นะครับจะเป็นในส่วนของ ที่ปัดน้ำฝนนะครับดึงลงมาทีแรกสามารถหน่วง ในเรื่องของการขึ้นลงได้อีกนะครับว่าจะเอาขึ้นลงช้ามากน้อยแค่ไหน ฉีดน้ำให้ดึงเข้าหาตัว นะครับแบบนี้เวลาฉีดน้ำเนาะ นะครับวิทยุควบคุมที่พวงมาลัยอยู่ฝั่งซ้าย นะครับตรงนี้ เกียร์ถอยหลังนะครับเวลาลูกค้าเข้าเกียร์นะครับให้ยกตรงนี้ขึ้นแล้วผลักไปซ้ายสุดเดี๋ยวลองเข้าดูก็ได้ครับ ดันซ้ายสุดแล้วไปข้างหน้าครับ จะมีกล้องติด นะครับแล้วก็จะมีสัญญาณดัง3ครั้ง แบบนี้นะครับ ตัวหน้าจอเป็นตัวหน้าจอสัมผัส นะครับผมก็ เวลาเราจะเชื่อมต่อโทรศัพท์เดี๋ยวลูกค้าออกจากหน้าตรงนี้ก่อนนะครับ สามารถกดสัมผัสได้เลยนะครับว่าจะเชื่อมต่อโหมดอะไรบลูทูธอันนี้ลูกค้าใช้ Android หรือ iPhone ครับ
Android ครับ
ถ้า Android เนี่ยถ้าเป็นรุ่นใหม่ๆมันจะมีคำว่า Android Auto เวลาเราเชื่อมต่อนะครับก็เหมือนยกเมนูโทรศัพท์เข้าไปในตัวของเครื่องเล่น นะครับแบบนั้นได้เนาะถ้าเชื่อมต่อโทรศัพท์แล้วสามารถที่จะ ใช้งานแผนที่นำทางแล้วแชร์เข้าหน้าจอได้นะครับเพราะถ้าเราไม่เชื่อมต่อโทรศัพท์รุ่นนี้อาจจะยังไม่มีระบบนำทางเนาะเราต้องเชื่อมต่อเพื่อแชร์เข้าไป นะครับก็จะประมาณนี้เดี๋ยวผมให้ดูของข้างหลังอีกนิดนึงครับ นี่ฮะในส่วนของอุปกรณ์ถอดล้ออะไหล่แม่แรงเครื่องมือต่างๆนะครับจะอยู่ด้านหลังหมดเลยเนาะ นะครับ ยางอะไหล่นะครับยังอยู่ที่เดิมนะครับลูกค้าเนาะเป็นยางเดิมปกติจากโรงงานเลย นะฮะ โอเคอันนี้ได้เลิก9นาทีใช่ไหมครับ
9
9นาทีเดี๋ยวรอเลิกสักนิดนึง อีกประมาณ2นาทีนะครับผม
ครับผม
เดี๋ยวพวกเอกสารการจ่ายงวดต่างๆอันนั้นเดี๋ยวไฟแนนซ์ส่งไปให้ที่บ้านอีกทีหนึ่งของลูกค้าน่ะจ่ายงวดไว้1ปีนะครับทีนี้ ผมจะบอกว่าเวลาบิลจ่ายงวดเขามาน่ะเขาจะไม่ได้หัก1ปีแรกให้เราแต่เราต้องหักเองสมมติว่าเดือนนี้ที่เรารับรถเป็นเดือนพฤษภา เอกสารการจ่ายงวดมาบอกว่าเราต้องจ่ายวันที่10มิถุนาปีนี้คือเดือนแรกแต่เราจ่ายไปแล้ว1ปีใช่ไหมครับให้เราหักออกเองเลยไปจ่ายอีกทีตรงวันของเดือนมิถุนาปีหน้า นะครับเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะมีใบเสร็จสรุปจ่ายงวด1ปีมาให้อีกทีหนึ่ง ครับ8นาทีแล้วนะครับอีก1นาที
อีก1 นาที
อันนี้เดี๋ยวผมแนะนำนิดนึงสมมุติว่าถ้าเอาไปเจิมที่วัดหรือว่าอะไรพวกนี้ อย่าเอาพวกสายต่างๆอ่ะคล้องร่องนี้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเป็นเข้าร่องพวงมาลัยแล้วมันจะมีพวกสายไฟอะไรพวกนี้เดี๋ยวมันจะขาดให้คล้องไปข้างหลังแบบนี้แหละครับผม
หนังวายหนังนะครับ
แต่เดี๋ยวลูกค้าลองวิ่งดูยังนิ่มอยู่เลยนะครับรถไม่ได้กระด้างเท่าไหร่9นาทีครับ
วันละ
ครับผมสตาร์ทรถบีบแตร3ครั้งครับขับได้เลยครับ
เอาไปเลยนั่งเลย
วันนี้ไปเจิมที่ไหนไหมครับแม่
ไปบัตรเหรอวะ
วัดเลยใช่ไหม
วัด
เสียตังค์ค่ะ
แค่สามปี
ได้เลิกแล้วฮะคุณผู้ชม
ไปไหนต่อ
<laughs>
วัดไปไหนต่อ
ไอ้บอลมันที่ไปเจิมรถเหรอวะ ไปก็บอล
โอเคครับผมขอบคุณมากเลยนะครับสวัสดีครับแม่สวัสดีครับสวัสดีครับ
อะไรครับ
ถ้ามีอะไรเหลือลูกค้าโทรหาผมอีกทีได้เลยนะครับสงสัยการใช้งานตรงไหน
โอเคครับ
ครับผมเดินทางปลอดภัยครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ
เอกสารนี่คือเสร็จแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับเดี๋ยวเอกสารที่เหลือจะส่งตามไปที่บ้าน
อ๋อ
ครับผม
คือ สำเนาบัตรประชาชนวางไว้บนโต๊ะใช่ไหม
ลูกค้าเซ็นแล้วใช่ไหมโอเคเพราะว่าผมใช้แนบใบจองใบแรกที่ลูกค้าจองเป็นชื่อลูกค้า
ใช่
โอเคครับผม
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
อยากให้จะป้ายเหรียญอะไร
<laughs> เดี๋ยวตามให้อีกทีหนึ่งครับแม่ โอเคครับผมคุณผู้ชมก็เดี๋ยวยังไงเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับว่าเราจะไปส่งมอบรุ่นไหนสวยๆหล่อๆแบบนี้ที่อีซูซุคิงยนต์สาขาพิมายครับผมขอบคุณมากเลยครับสวัสดีครับ